การทำเมนูพาสต้านะครับ นอกจากเราจะต้มเส้นเพื่อใช้ทันทีแล้ว เรายังสามารถต้มไว้ล่วงหน้าได้นะครับ โดยการปรับลดเวลาเพื่อให้เหมาะสมกับการนำกลับมาต้มให้ร้อนก่อนนำกลับมาใช้งานนะครับ และเพื่อให้เห็นภาพนะครับ อย่างสปาเกตตี้เบอร์สามของ AGNESI บนซองระบุเวลาต้มแบบนุ่ม normal ที่ สิบ นาที และ al dente แปด นาที ในการต้มไว้ก่อนล่วงหน้า เราสามารถปรับลดเวลาเหลือ ห้า นาที โดยต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือ ใส่เส้นลงไป ใช้ที่คีบดันและกดเส้นลงไป คนเป็นระยะเหมือนต้มปกติเลยครับ และเมื่อต้มเส้นครบ ห้า นาที เรามี สอง ทางเลือกครับ วิธีที่หนึ่ง เราจะสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วล้างผ่านน้ำเย็นเพื่อเป็นการลดอุณหภูมิเส้น วิธีที่สองนะครับ เราจะสะเด็ดน้ำเคล้าเส้นกับน้ำมันมะกอก แผ่ลงบนถาดแล้วพักให้เย็นลงครับ ทั้งสองวิธีนะครับ มีข้อดีที่แตกต่างกันไปครับ วิธีที่หนึ่ง เส้นของเราจะเย็นเร็วและสามารถจัดเก็บได้ทันที วิธีที่สองนะครับ แม้จะใช้เวลามากขึ้น แต่เส้นของเราจะไม่แห้ง หอมน้ำมันมะกอก เหมาะกับการนำไปใช้ปรุงเมนูสไตล์อิตาเลียนครับ และเมื่อเส้นพาสต้าเย็นลงนะครับ เราก็สามารถชั่งน้ำหนักเก็บเป็นพอชั่นตามขนาดที่เราต้องการได้เลยครับ เมื่อเราต้องการนำกลับมาใช้นะครับ ก็ให้เรานำไปต้มในน้ำร้อนเป็นเวลา สี่สิบ วินาที ก่อนที่เราจะนำไปปรุงในเมนูที่เราต้องการครับ นอกจากนั้นแต่ละเมนูเนี่ยก็จะมีลักษณะการปรุงที่ไม่เหมือนกัน บางเมนูนำกลับมาต้มแล้วไปคลุกกับซอส บางเมนูเราจะนำไปผัดในซอสต่อ ซึ่งสำหรับเมนูที่ต้องผัดกับซอสต่อนะครับ เราสามารถลดเวลาต้มจาก สี่สิบ วินาทีให้เหลือ ยี่สิบ วินาทีก็ได้เช่นกันครับ และแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ทุกเส้นพาสต้าที่สามารถต้มให้ได้เนื้อสัมผัสแบบ al dente แต่จะต้องเป็นพาสต้าที่ทำจากข้าวสาลีดูรัมพันธุ์ดีเท่านั้น อย่าง AGNESI พาสต้าคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลีที่พลเลือกใช้ครับ